สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ เอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบรถขุดแล้วก็รถดั้มครับ วันนี้ผมมีโอกาสผ่านมาแถวแถว หนองกี่นะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดู บ่อนี้ครับ นี่รถขุดเพียบ10ล้อเยอะ จัดไปครับที่เห็นเป็นตัว sany ครับ2คันแล้วก็โกเบอยู่ตรงกลาง นะแล้วก็มี รถบรรทุก10ล้อเยอะแยะเลยครับ โอ้นี่ครับดู เจ้าร็อกกี้ครับนี่ อัดแบบพูนๆให้เลย มาแล้วมาแล้ว เอาใจคนที่ชื่นชอบสายบรรทุกครับ นะจัดคันใหญ่เลยรถบรรทุก10ล้อ น่าจะถูกใจครับแฟนๆสายแบกโอ้ดูครับอัดขึ้นไหม เฮ้ ร็อกกี้ครับนี่ อีซูซุ โอ้ สุดยอดครับมาแล้ว ตรงมุมนี้มีอยู่3คันมีตัว sany 2แล้วก็โกเบ1ครับนี่กำลังตักดินเลยบ่อนี้บ่อใหญ่ครับผม สวยๆครับ กับรถบรรทุก10ล้อ สุดยอดครับนี่กระตึบกระตึบไปเรื่อยๆเอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบครับ รุ่นใหญ่เลย รถบรรทุก10ล้อครับ นี่ตัวนี้ไอ้หลงครับมิซูฟูโซ สวยๆครับนี่ นะ มีเล่นสีด้วยครับ สีขาว สลับแถบแดง นี่มาแล้วครับมาแล้วขึ้นเนินแล้ว โอ้เจ้า sany ของเรา ตัวนี้ SY ครับ 215C Super ครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย จากทาง sany ครับกำลังทำความสะอาดบุ้งกี นะโดยใช้ท่อนไม้ครับนำมาแซะครับ พวกเศษดินที่มันติดบุ้งกีครับ อยู่ตรงกลางนะตรงกลางเป็นตัว โกเบครับรถขุดสีฟ้าครับ SK 200 น่าจะเป็นรุ่น Super XM นะครับนะ ก่อนที่จะมาเป็นตัวMark 10ครับตัวนี้เป็นรุ่น8ครับหรือว่า Mark 8นั่นเอง นี่จัดให้ครับ เอาใจสมาชิกที่ชื่นชอบรถขุดครับ อีกคันจอดครับถ้าจะรอ รถดั้มนะครับนะเมื่อกี้ยัง อยู่เยอะแยะเลย ก็ ชูคอแบบนี้ครับปุงกีก็ยังมีดินค้างอยู่ โอ้นี่ครับดู รถไถครับ นิวฮอลแลนด์ครับนี่น่าจะเป็นนิวฮอลแลนด์ครับดูไกลๆนะ โอ้10ล้อก็มี ตัวแทรกเตอร์ครับดันดินด้วยครับนะฝั่งนู้น ได้อัดยาวๆครับซูมไกลเลย โอ้มีแท็กเตอร์ตีนขาบครับฝั่งนู้นครับ คนละทีมงานมั้งเนี่ย โอ้ แท็กเตอร์เหมือนมี2คันครับ1 2คันครับวันนี้แท็กเตอร์มา2คันครับเป็นแท็กเตอร์ตีนขาบ จัดให้เบาๆก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ถ้าชอบรถขุด sany ก็ลองเข้าไปติดตามได้ที่ทาง sany ไทยยนต์ครับ จำหน่ายรถขุด sany รถขุดสัญชาติจีนครับ ตักดิน มี2คันไม่รู้ชอบคันไหนจัดไป ทั้งโกเบทั้ง sany ครับ อู้ดูครับ นี่ถ้ามอง แบบเผินๆนี่ไม่เห็นรถบรรทุก10ล้อครับเนี่ย ท่วมแบบมิดเลยครับ นี่คือระดับดินนะครับเนี่ยแนวพื้นเดิม กับตัวที่ขุดลงไปครับเนี่ย แหมเล่นใหญ่เลยครับ จัดหนักครับสายแบก นะ รถขุดครับมาตรฐานเลยตัวใหญ่ครับ200อัพขึ้นนะครับนี่20 ตันอัพขึ้น กับรถบรรทุก10ล้อแบบนี้ครับ มา ริ้วเลย ฝั่งนู้นก็ขนครับฝั่งนี้ก็วิ่งกลับ นะสวนกันสุดยอดเลย มาสุดจริงครับให้นูบุมนี้ ดู มาโหดๆครับ เอาใจ <laughs> สายรถบรรทุก10ล้อครับวันนี้จัดให้ครับ โอ้ดูครับดูขึ้นไปไหม มาต้นแรงปลายแผ่วครับเพราะว่าเจอเนิน <laughs> โอ้ เราต้องดูช่วงครับอัดยาวๆตรงนี้ครับนี่ แม่หมอนี้มันครับ เส้นทางแบบยาวๆนี้อัดได้เต็มๆครับเนี่ย อ่ะก่อนลาครับให้ดูอีกสักนิดนึง โอ้ยดับเห็นแต่หลังรถ นี่คันนี้เริ่มทำงานแล้ว ด้านล่างครับมีตัว รถไถ รถไถนิวฮอลแลนด์ครับผม นะเกลี่ยทางให้กับรถบรรทุก10ล้ออยู่ โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่ง นะครับไว้แจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆครับก็จะได้ดู นะครับอันไหนถูกใจก็จัดเลยครับผมลงจิปาถะครับมาสไตล์อินดี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ